สวัสดีครับ พบกับศักดา channel ครับ ก็สวัสดี นาๆทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังรับชมช่องศักดา channel อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาส อีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ 27 สิงหาคม เรามาที่สถานที่จัดกิจกรรมวันที่ 4 นะครับ มาเช็คนะครับ เนื่องจากว่าเราย้ายหมายนะครับ ย้ายสถานที่จาก หน้ามอประตู 3นะครับ ย้ายมาที่ประตู 7นะครับ ก็เลยมา ตรวจสถานที่นะครับ ก็เลยตรงนี้แอดมินนายาครับ สถานที่จัดกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ก็ลานปูนบริเวณตรงนี้ประตู 7นะครับ ส่วนแอดมินที่มาวันนี้นะครับ ก็ มีแอดมินเสน่ห์แอดมินนาดอกลักนะครับแอดมินนาดอกลักครับนายานาชัยครับ
ครับ
นี่ ก็ ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วครับ เพียงแต่ เหยื่อ1 นาทีลงพิสูจน์ให้ดูว่า
อัปเดตเปลี่ยนหมายนะ บอกเขาด้วย เลยเฮงมาหนึ่งประตู
เมื่อกี้ก็ขึ้นมา1 แต้มแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็แจ้งข่าวนะครับ วันที่ 4 สิงหาคมนะครับ เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนั้นนะครับ ที่จอดรถก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็เลยย้ายมาที่ประตู 7ฝั่งนู้น
พี่ไก่ ก็สแมดำ
นะครับ
เออไอ้ของห้อง
เยื้องๆนะครับ ตรงนี้
โรงงาน
เฮงนะครับ
ก็นั่นแหละ
หน้าเฮงประตู 7นะครับปักหมุดมาได้เลยคลองส่งน้ำนะครับ ก็ยังอยู่ฝั่งมอเหมือนเดิมนะครับ
เข้าวัดเสริม เข้าไปแถวเข้าวัด
ที่ ก็ตัวแทนภาคตะวันออกก็น่าใช่
ครับผมครับตัวแทนภาคตะวันออกครับผม
นะครับ นี่ครับ
ขอเชิญนาๆทุกท่านนะครับ ที่มานะครับ ที่ขอให้มานะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานบุญครั้งที่4นะครับ ที่ว่าพวกเราปล่อยกันนะครับ กลุ่มคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ ปริมณฑลนะครับ ที่มาช่วยร่วมกันในวันนี้แล้วก็กลุ่มต่างๆที่ในโลโก้เลยนะครับ
แล้วก็
เราอาจจะไม่บรรยายมาก ก็ขอให้มีใจนะครับ ที่ร่วมกันมานะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ ผมเป็นตัวแทนภาคตะวันออกนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้าชัยน้าชัยก็มาร่วมกันทุกปีนะครับ
ของนาๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ซึ่งการจัดงานนะครับ เราก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยๆกันหลายๆกลุ่มนะครับ ท่านที่ มีใจ ใน กีฬาตกปลานะครับ เราเอาปลาไปมากมาย เราคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติด้วยนะครับ งานวันนั้นดังที่ได้แจ้งนะครับ ก็มีนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ มารับสังฆทานนะครับ แล้วก็ร่วม ถวายสังฆทาน
เอาอะไรกินเลย
นะครับ
ผมไม่เท่าไรหรอก
มาร่วมกันนะครับ งานบุญ
ลูกข้าวหอม
ถือว่าเรา ปีละครั้งนะครับปีละครั้ง
กินไป 6แพ็คอืดดูท้องไปอืดชืดอืดโอ
ก็
้
เชิญนะครับ
อิ่มเลยอ่ะ
ท่านที่ เห็นคลิปนี้นะครับ หรือว่าท่านที่อยู่ในกลุ่มในชมรมต่างๆนะครับ
โทรบอกเมียแล้ว
เรายินดีต้อนรับ
บอกเมียว่าเดี๋ยววันนี้นะชัยไปขอพักที่บ้านนะ
ทุก กลุ่มนะครับทุกชมรมนะครับ
เมียบอกก็มาเดี๋ยวก็ลมก็
ก็ถือว่าเป็นการ
ไปให้เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะแต่ทีนี้
ร่วมกันนะครับ
มันไม่ยากหรอกแต่ความเกรงใจคุยกันสองคนนั่นแหละทุกครั้งนั่นแหละ
เอ๊ะฮะ เมียก็โอเคแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ โอเคแล้วใช่ไหม
ครับโอเคแล้ว
อันนี้ปรึกษากัน
ดีกว่าไปเสียตังค์
<laughs>
แกก็เสียตังค์ซื้อ
ซื้อเบียร์
เหล้าซื้อเบียร์
ปรึกษากันนะครับ
ที่ว่าเสียตังค่าเช่าห้องห้องมันก็เหมือนกันแหละเนาะ มันไม่ได้ดิเมียผมไม่พร้อมเลยเวลาเมาอ่ะ
สำหรับงานนะครับก็
นี่หัว
เราร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มของปริมณฑลนี่คือแม่งานของปริมงคลนะครับนาดอกรักนาดอกรักเชิญชวนพี่น้องที่ เป็นสมาชิกหรือไม่เป็นหรือว่ากลุ่มต่างๆ เชิญได้เลยครับ
ครับผมก็กราบเรียนเชิญนะครับนะ ชมรมนักตกปลาทุกท่านนะครับทุกชมรมนะครับ ก็ ขอเชิญร่วมงานนะครับ วันที่ 4 นี้นะฮะปกติเราจะจัด 12 สิงหาคมนะครับ เป็นวันแม่นะครับ แล้วเราจะเลื่อนมาใหม่นะครับ เลื่อนมาเป็นอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมนะครับ ที่ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะมีการนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ3รูปนะครับ เพื่อจะมาเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติในงานนะครับ ผมยังไงก็กราบเรียนเชิญนะทุกท่านนะครับ เรื่องอาหารการกินเราก็เตรียมพร้อมหมดนะที่จอดลงจอดรถอะไรก็เรียบร้อยหมดนะครับ ยังไงก็แจ้งอีกรอบนึงนะครับ เรา เปลี่ยนสถานที่นะครับ จากหน้ามอมาเป็นประตู 7นะครับเยื้องๆกับเฮงนะครับ ผมยังไงก็ฝากนาๆไว้หน่อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ 4 นะครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณแอดมินนาดอกรักนะครับ ก็ได้แจ้ง เปลี่ยนสถานที่นะครับ นั่นก็คือจากประตู 3 มาประตู 7 แค่นั้นเองนะครับ กิจกรรมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ
กินแล้ว
ทุบทีมแล้ว บอกกับนาเพื่อนบอกว่า
<laughs> แอดมินนะครับ
ตัวเองสองคนนี้เด้อ
ผมจะลอง
เป็นหัวหน้า
เตรียมเหยื่อเตรียมเหยื่อ
เม็ดโฟ มช็อกโกแลตด้วยนะ
นะ
มันเป็นเม็ดโฟมไอ้ ผมอยากจะมา test นะว่ามันเหมือนเม็ดไอเหยื่ออาหารปลาน่ะนะครับ
อ๋อ
เหมือนเหยื่ออาหารปลามันว่าเหมือนไอ้ปลาอาหารปลาดุกปลานี่นะ
ผมก็นึกว่าอาหารปลามันเป็นเม็ดโฟมหรือเนี่ย <laughs> โอ
มันเป็นเม็ดโฟมครับนี่ครับยืนยันครับเม็ดโฟมจาก
้ เออ
ไชนาใช้นา
เดี๋ยวต้องแบ่งให้ผมด้วย
บอกว่าให้ใช้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าดียังไงเดี๋ยวผมแนะนำนะครับผมนะครับเม็ดโฟมนะครับเดี๋ยววันงานนะครับนานๆมารับด้วย
ไป เชิญ ก็ มารับด้วยนะครับ
นะครับวันงาน
<laughs>
เม็ดโฟม
ไป
โอเค
โอเค
เดี๋ยวขอตัว ไป เตรียมงานก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ไปบ้านไปที่ไหนเป้าหมายที่บ้านนัทเสน่ห์ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันครับ ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้ว bye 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 ไปแล้วครับโชเฟอร์ <laughs> โอเค เดี๋ยว ไป เอารถไปทำแล้วครับน้าชัย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องศักดา channel ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พบกันแค่นี้พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ